แนะนำตัวให้กับ ผู้ชมทางบ้าน ของข่าวเด่นประเด็นร้อนได้ติดตาม น้องสมาร์ทกับน้องเจมส์หน่อยครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมสมาร์ทชิสนุพงศ์ครับ
ครับผมเจมส์พงศพักครับผม
ครับวันนี้มา งานบวงสรวง ซีรีส์เรื่องบรรยากาศรัก
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจกับพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยครับที่ได้มาร่วมงานกับทางมีไมวายครับผม พวกเราก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมบวงสรวงด้วยอ่าเหมือนกับเป็นการดูจุดเริ่มต้นของละครเรื่องนี้ครับของซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ครับผมแล้วก็แม้ต้องบอกว่าบรรยากาศวันนี้เนาะอืมคือเป็นมันแบบ ถึงจะแดดร้อนแต่ว่าผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบอบอุ่น
ใช่
ไปทั้งทั้งแฟนคลับทั้งเอ่อสื่อเองแล้วก็เพื่อนพี่น้องทุกคนในมีไมวายอะไรอย่างเงี้ยครับที่มาในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ที่ดีเลยยังไงก็ฝากเอ่อบรรยากาศรักไว้ให้ทุกคนติดตามด้วยครับผม
ใช่ครับ ครับผม
แล้ว น้องสมาร์ทกับน้องเจมส์ กำลังจะมี งานเรื่องไหนของค่ายที่จะฝากให้กับผู้ชมติดตามไหมครับ
ครับผมอ่าก็เป็นซีรีส์เรื่อง
อ่า
Just Say Yes ครับผมเมื่อหัวใจบอกว่าใช่ครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็น น่าจะเป็นอะไรที่
อีกเป็นอีกหนึ่งผลงานของมีไมวาย
อ่า อ่าใช่ครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะติดตามเอ่อลีออนกับผู้พันมาจาก
ครับผม
Don't Say No เนาะ
ใช่ครับ
ก็ยังไงแล้วใครที่รอคอยอยู่ก็ภายในปีนี้ครับผมก็เดี๋ยวจะได้รับชมแน่นอนกับ Just Say Yes นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับผม
ครับผมสุดท้ายแล้วครับ น้องเจมส์กับสมาร์ทครับ ฝาก ไอ จี ให้กับแฟนๆได้เข้าไป warp ดูนิดนึงครับ
โอเคครับผมของมาร์ค ไอ จี ก็จะเป็น ซี เอส เอ็น พี underscore สองหนึ่งครับ
ครับผมแล้วก็เจมส์นะครับ J A M E S underscore พงศพัก P O N G S A P A K ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ